เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะ ควักเงิน 60 ล้านบาท ซื้อที่ทำเลทองในกรุงเทพครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่งานชุกฮะข่าวเยอะครับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเจนนี่มีการซื้อบ้านไปหลังหนึ่งนะซื้อให้น้องยูจินนะครับก็อยู่อย่างอบอุ่นนะครับแต่ว่าปรากฏว่ามันดูเล็กไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวลูกโตแล้วอยากให้ลูกแบบมีพื้นที่วิ่งเล่นเยอะๆก็ประกาศขายหลังนั้นไปแล้วก็ซื้อหลังใหม่ตอนนี้ก็ยินดีด้วยนะฮะใช้เงิน 60 ล้านเงินสดๆเนี่ยนะฮะไปซื้อที่ทำเลเนี่ยถือว่าเป็นทำเลทองเลยทีเดียวหลายคนอยากได้ที่ตรงนี้แต่แพงเอาเรื่องนะ60 ล้านคือเจนนี่บอกว่าเนี่ยตอนนี้เอาตรงบ้านก็มีรถก็มีนะฮะแต่แค่หลังใหม่เนี่ยอยากให้ออฟฟิศให้โกดังให้บ้านให้อะไรเนี่ยมันเสร็จมันอยู่ในที่ที่เดียวนะเขาเลยไปซื้อที่ตรงนี้มานะครับแล้วก็อยากจะตกแต่งบ้านเนี่ยเอาให้ครบจบเลยคือที่เนี่ย60 ล้านแล้วถ้าทำทุกอย่างอีกเนี่ยนักข่าวถาม100 ล้านไหมจะถึง100 ล้านไหมเจนนี่บอก น่าจะถึง100 ล้านเลยทีเดียวครับก็แน่นอนนะฮะขาเมาส์เนี่ยก็ไปเม้นตามช่องต่างๆใน TikTok ช่องต่างๆอะไรเงี้ยว่าไปเอาตังค์จากไหนมาทำไมรวยจังเลยอ่ะสรรพากรต้องเข้าแล้วนะอย่างเงี้ยน้องเขาดังแต่ปี 59 นี่ผ่านมากี่ปีแล้วคือถ้าไม่มีเหลือเก็บเนี่ยคนโดนด่าปังมาตลอดแล้วเนี่ยอย่างที่น้องเขาบอกเนี่ยว่าธุรกิจออนไลน์ในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันปังมากมันขายดิบขายดีมากๆคนอุดหนุนเยอะมากก็เป็นคนที่ขยันทำงานแล้วก็เก็บเงินเก่งมากๆนะครับอ่ะก็ยินดีล่วงหน้ากับบ้านหลังใหม่ที่ใหม่ออฟฟิศใหม่ นะฮะสุดยอดครับ